สี่วันเกิดนี้ใครคิดร้ายแพ้ภัยตัวเอง อาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ โชคชะตาของคนเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับใครเลยครับ ต่างคนต่างอยู่ อยู่อย่างมีความสุข ไม่งั้นมันจะเกิดความเร่าร้อน อาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ แรงเป็นอย่างมาก ใครคิดร้าย มันเร่าร้อนไปเอง มันพังพินาศไปเอง มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานไปเอง มันเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่ามันย้อนกลับ ย้อนกลับมันเป็นยังไง ลมพัดวูบกลับไป นะครับ ลมนี่คือลมแรงดังพายุ แรงด้วยอาถรรพ์ แรงด้วยอำนาจ สิ่งเหล่านี้น่ากลัวไหม น่ากลัวเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องสนใจใคร ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง นะครับ สี่วันเกิดมีวันเกิดใดบ้าง ที่แรงเป็นอย่างมาก คนเกิดวันแรก คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร เด็ดเดี่ยว ห้าวหาญ เอาจริงเอาจัง ประสบความสำเร็จ ดวงชะตาเซนส์แรงสัมผัสพิเศษ ปู่ฤาษีคอยช่วยปกปักคุ้มครองรักษา พละพลังอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับคนเกิดวันนี้ ชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค จะทำอะไรก็โดดเด่น กล้าได้กล้าเสียและริเริ่ม แต่ว่าพลังที่จะเกิดขึ้นที่ใครคิดร้ายนั้น เขาไม่ต้องทำอะไร สิ่งเหล่านี้เหมือนเป็นเกาะเพชรกำแพงแก้ว นะครับ ใครจะทำอะไรมันก็เกิดผลนะ แต่เกิดผลได้ยาก เพราะวันนี้เป็นวันแข็งอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคาร เทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษา แต่ย้ำนะครับ ต้องไม่เหนือเกินกรรม ไม่เหนือเกินกรรมก็คือไม่ได้ไปยุ่งกับเขาก่อน ไม่ได้ไปแก้ดวงให้เขาก่อน ไม่ได้ไปผูกดวง ไม่ได้ไปทำอะไรเขา นะครับ แต่เขามาทำเราก่อน อันนี้เทวดาจะมาช่วยเต็มกำลัง แต่ถ้าท่านไปยุ่งเกี่ยวแน่นอนครับ ไม่มีสิ่งใดเข้ามาช่วย เขาถือว่าไปยุ่งเรื่องกรรมคนอื่น นะครับผม เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารเราแวดระวัง ดวงชะตาตกตำแหน่งการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ใครคิดร้ายแพ้ภัยไปเอง พังพินาศ อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำ ปู่เสือช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมแรงพละพลังแรงดังเสือ จิตใจของคนเกิดวันอังคารจะฮึกเหิมมีอำนาจบารมีวาสนา ทำให้คนอื่นนะครับ ตกต่ำเบี้ยดิน เขาเรียกว่าถึงขั้น ถึงขั้นไม่มีข้าวจะกิน ตกต่ำเบี้ยดิน ชีวิตตกต่ำย่ำแย่ นะครับ นะครับ ไม่ถูกหวย ไม่รวยอะไรทั้งนั้น ชีวิตไม่เหลืออะไรเลย แบบนี้เขาเรียกย้อนกลับไป นะครับผม แก้ได้ไหม แก้ยากนะครับ บอกได้เลย มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธเป็นอีกหนึ่งวันที่ดวงชะตา ใครคิดร้ายแพ้ภัยไปตัวเองแพ้ภัยตัวเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นด้วยอำนาจบารมีวาสนานะครับผมคนเกิดวันพุธตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ไง นะครับผมดวงชะตาแข็งเป็นผู้ให้อำนาจบารมีวาสนาอดีตชาติเคยเป็นผู้ให้มาก่อน เคยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อย่างก้าวกระโดด ชะตาชีวิตอยู่ร่มเย็นเป็นสุขแต่ถ้าใครเข้ามาข้องเกี่ยว นะครับดวงชะตาของเขายิ่งใหญ่ยิ่งนักตกตำแหน่ง The Star นะครับอำนาจบารมีวาสนาบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ใครคิดร้ายนะครับ มันจะแพ้ไปด้วยตัวเองมันเกิดอะไรด้วยวันเกิดวันนี้ นะครับเกิดความเล่าร้อน ไฟที่แผดเผาความเล่าร้อนมันจะย้อนกลับไป ไม่ว่าคุณจะเผาไฟมา ไฟนั้นก็จะย้อนกลับไป มันจะเกิดความร้อนหนาวกระวนกระวายกระสับกระส่าย แทบจะทนไม่ไหว นะครับผมสิ่งต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมจะต้องร้องไห้ดิ้นทุรนทุราย นะครับคนเกิดวันนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญ นะครับผมวงล้อแห่งวัฏจักร นะครับผมจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี สิ่งใดที่เข้ามาจะได้ถูกเลือกทาง นะครับไม่ว่าจะเป็นวิญญาณต่างๆเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับที่เข้ามาจะได้ถูกเลือกทาง ถ้าเลือกผิดชีวิต นะครับพังพินาศถ้าเลือกถูกชีวิตเปิด นะครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาใครคิดร้ายแพ้ภัยตัวเองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งบุญเป็นผู้มีบุญมาก คนเกิดวันพุธมีผู้มีเป็นผู้มีบุญว่าบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับผมใครจะทำอะไรทำได้ยากเพราะว่าตกตำแหน่งบุญ นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาแต่ว่าโชคชะตาคนเกิดวันนี้มีข้อเสียนิดนึง ถ้าเจอสิ่งต่างๆสิ่งเร้นลับสิ่งอาถรรพ์แล้วเข้าไปแล้วบอกได้เลยว่าจะเป็นคนเครียดนอนไม่หลับ นะครับคนเกิดวันพุธข้อเสียคือนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานไฟมันแผดเผา นะครับผมแต่ว่าไม่นานสิ่งเหล่านั้นมันก็ย้อนกลับไปผู้ที่กระทำ นะครับ นะครับผู้ที่คิดร้ายเพียงแค่คิดก็พังแล้ว นะครับพังพินาศด้วยมีอะไรบางอย่างคอยปกปักคุ้มครองรักษา ครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับคนเกิดวันนี้นะครับผมจะได้สามารถแก้ไขปรับปรุงเหมือนมีคนคอยบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆที่คอยจะจะต้องแก้ไขปรับปรุง มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ดวงชะตาแข็งเป็นอย่างมาก อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาตกตำแหน่งนะครับผม มีแต่คนเมตตาเอ็นดู คนเกิดวันศุกร์ท่านจะดูว่าเขาแข็งเกินไป นะครับบอกว่าคนเกิดวันนี้แข็งบริวารไม่ค่อยมีไม่จริงครับ ตกตำแหน่ง The Lover นะครับบริวารตกตำแหน่ง The Lover มีแต่คนติดตามคอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นดวงชะตาแบบนี้ไม่ธรรมดานะผมมีแต่คนช่วยเหลือถ้าใครมาคิดร้ายแน่นอนนะครับคนบริวารของเขาไม่ธรรมดาตกตำแหน่งถ้วยใหญ่ มีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไขอำนาจบารมี มอบรางวัลอันยิ่งใหญ่ มอบโอกาสทองนะครับถ้วยทองที่ยิ่งใหญ่จะนำพาซึ่งความประสมเร็จ นะครับผมรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับผมถ้าใครคิดร้ายจะมีบริวารคอยเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาและยิ่งดวงเขาแข็งอยู่แล้วด้วย นะครับจะคิดร้ายจะทำอะไรทำไม่ได้ครับ แต่สิ่งเหล่านี้มันย้อนกลับไป ทำให้คนเหล่านั้นพังพินาศมันเกิดความเร่าร้อนร้อนรุ่มคิดร้ายย้อนกลับไป นะครับผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของคนเกิดวันนี้ ยังเจอคนที่มีอิจฉาคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีหน้าไหว้หลังหลอกลูบหัวแล้วตบนับลูบหลังแล้วตบหัว นะครับผมเราแวดระวังกันครับนะครับคนเกิดวันนี้ต้องระแวดระวังปิดหูปิดตานะครับผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ นะครับผมรับทรัพย์รวยโชคให้ปิดวาจาให้เงียบถึงจะมีข่าวดี นะครับแต่ว่าลมร้อนมันย้อนกลับไปแน่นอน คนมันคิดร้าย นะครับไฟมันผ่านเผานะครับอยู่ภายในใจเขาอยู่แล้วก่อนที่อะไรจะส่งมามันเกิดความเล่าร้อนแผดเผาอยู่แล้ว นะครับมาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันเสาร์ เสาร์ห้าแรงสุดอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเสาห้า เล่าร้อนแรงสุดๆอำนาจบารมีวาสนาคนเกิดวันนี้ดวงชะตาโดนไฟแผดเผา ครับโดนไฟด้วยอำนาจบารมีวาสนาคนเกิดวันนี้มันเกิดความเล่าร้อนมันเหมือนคนนะครับดิ้นมันมีของเก่ามันมีของดีอยู่ในตัวเอง นับมือมันสั่นพร้อมที่จะปาดประหารนับทำอะไรมันเกิดผลไปหมดไม่ว่าจะเป็นการคิดพินิจหรือสวดมนต์คาถาต่างๆเกิดผลทั้งนั้น นะครับเขาเรียกว่ามีของเก่าจะทำอะไรง่ายไปหมดนะครับจะปฏิบัติธรรมก็ง่ายจะคิดดีทำดีเกิดผลทันทีจะคิดร้ายก็เกิดผล นะผมเพราะฉะนั้นจัดแจงเลือกทางให้ดีแล้วกันคนเกิดวันนี้ เพราะดวงชะตาท่านตกตำแหน่งม้าพยองนะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะจับปรับปรุงแก้ไขด้วยอำนาจบารมีวาสนาใครที่จะเข้ามาต่อกรกับคนเกิดวันนี้คิดให้ดีนะจ๊ะ เพราะว่าคนเกิดวันนี้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังถ้าท่านเข้ามาแล้วเขาก็ไฟกับท่านเขาก็สู้กับท่าน นะผมก็เข้ามาสิครับนะครับเหนือฟ้ายังมีฟ้าและเจอคนเกิดวันนี้แน่นอนนับสรรหาสารพัดวิธีแก้ไขปรับปรุงดวงชะตาเขาตกเหรียญใหญ่เบอร์เริ่มนะครับเป็นเศรษฐีเงินล้านแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านเกิดขึ้นในโชคชะตาทำไมจะไม่ได้ อำนาจบารมีวาสนาการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเมื่อถึงเวลาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าดวงเกิดวันนี้เจ้ากรรมนายเวรหนัก แต่ก็แข็งเพราะว่าด้วยจิตใจที่ นะผมห้าวหาญและอดีตชาติอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับสายยานพวกนี้นะผมเพราะฉะนั้นควรที่จะต้องระแวดระวังปรับปรุงแก้ไขการตัดสินใจอย่างน่ากลัวเกิดขึ้นกับคนเกิดวันเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นจะคิดพินิจไตร่ตรองอย่าใจร้อน นะครับอย่าตัดสินใจอะไรเร็วด่วน นะครับเพราะว่าคนเกิดวันนี้ไม่ธรรมดา คิดรวดเร็วทำเร็วนะครับมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่เหลียวหลังด้วยไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่ารู้ว่าข้างหน้าจะแพ้ก็ไม่หยุดทำ นะครับจนกว่าจะพังพินาศก่อน นะครับเพราะฉะนั้นขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอีกหนึ่งที่สำคัญนะครับขอพรเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรนะครับเราเอี้ยปอหอซึ่งเกี้ยจากจีเพงอังสูงให้บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองต่อแต่นี้ไปขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ทิปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ใครไม่กดสมัครสมาชิกนับเข้ากลุ่มสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับเข้ากลุ่มกันนะครับเพื่อดูคลิปพิเศษของทางช่องนะครับสำหรับสมาชิกพิเศษ สวัสดีครับ